สวัสดีจ้า วันนี้เปิดเสื้อยืดแขนยาวค่ะลูกค้าลงเมื่อวานนะ ของมาลงเมื่อวานนะคะป้ายขาวดูไบ รอแป๊บหนึ่งนะพี่ๆ สวัสดีจ้าทุกคน 3,300 ใครเอาลูกรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีใครเอาลูกใหม่สั่งน้องแอดมินได้เลยรอบส่งวันนี้จ้ะมาตัดเลย ได้ของมาเมื่อวานลูกค้าช่วงนี้ไม่มีเสื้อยืดแขนยาวขายเลยเสื้อยืดแขนยาวแบบหมดทุกรุ่นเลยนะคะ ได้รุ่นนี้มานะใครรอจัดได้เลยใครจะเอาไปขายนะคะ ชมพร้อมกันจ้า3,300นะคะต้นทุนประมาณไม่เกิน20นะคะรุ่นนี้ เป็นเสื้อยืดแขนยาวเหมือนแบบใส่ทำงานปกติ นั่งเลย โอ้เอ็กโคตัวเบลเลอร์เลยจ้า นั่งก็ได้นะ มันเยอะ
เข้าไปเลย
แก๊ปค่ะ ลูกค้าลูกหนึ่งได้ประมาณ170ตัวบวกลบเลยนะ
เข้าไปเลย
รุ่นนี้ไซส์จะแบบพอดีพอดีนะคะ ไซส์จะประมาณแบบ S M L XL ประมาณนี้ลูกค้า
แม่
สียังสดผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย เนี่ยพี่ๆเขาใส่เสื้อยืดแขนยาวทำงานกันทุกคนนะคะ ใส่ทำงานทำไร่ทำสวนโอ้โหตัวนี้ Nike Big Logo เป็นทำดีๆหน่อยมันติดกันอยู่เห็นปะสติกเกอร์มันติดกันอะดึงออกให้หน่อย โอเคนี่ค่ะโอ้โห Nike Big Logo มีแบรนด์ให้ลุ้นลูกค้ากระสอบไม่ผ่านการคัดหัวนะตัวนี้ Arrow นะคะ เอาเก้าอี้ให้พี่เอนั่งดิมันจะได้ไม่เห็น
ที่ร้านมีอะไร ให้ไหมล่ะ
นั่นแหละไม่ต้องเห็นครับ ตัวนี้แขนต่อสวยๆเลย เอาแขนต่อออกมาให้หน่อยพี่เอ สวัสดีเช้าวันจันทร์สวัสดีค่ะคุณแคร์ เช้าที่ไหนอะเที่ยงแล้วเนี่ย โอ้โหดูดิลูกค้าสีสดผ้าสะอาดนะคะ มันจะมีทั้งสีพื้นแล้วก็มีทั้งสกรีนนะลูกค้าเพราะฉะนั้นโอ้โหดูดิใครวะเนี่ย สกรีนสวยมากเลย ลูกค้าสั่งกันได้เลย โอนาวี 3,300 เท่านั้นนะคะลูกค้าใครเอารีวิวฟรีค่าส่งเหมือนเดิมใครเอาลูกใหม่ไม่ลงค่าส่งดูดิสีสดนะสกรีนยังแน่นอยู่เลยนะคะ คือสภาพเนี่ยคือใช้ได้เลย โนติก้าค่ะเป็นแขนต่อด้วยตัวนี้ บางตัวก็แบบเป็นแขนต่อแขนสามส่วนนะคะ คนถามหาเยอะนะไอ้แขนแบบเนี้ยแก๊ปค่ะตัวนี้ รุ่นนี้ไซส์กำลังพอดีนะคะจะแบบไม่ออกโอเวอร์นะไซส์กำลังพอดีนะคะ ขายบ้านเราสบายๆอยู่แล้วลูกค้า ทำไร่ทำสวนกรีดยางนะคะได้หมดเลย โอ้โห สกรีนยังแน่นอยู่นะคะเนี่ย สภาพยังใช้ได้เลย ขายง่ายเกตค่ะตัวนี้ มองเห็นที่ไหนล่ะเบนไกลขนาดนั้นเนาะเนี่ยเกตต้องมาดูใกล้ๆอย่างเงี้ย มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ อุ้ยมาเวล แขนหน่อย มาเวลค่ะเดดพูลเหรอตัวนี้
อืม
มาเวลเห็นไหมลูกค้าบางตัว ลูกค้าเอาไปทำราคาได้นะคะ แต่จริงๆขายง่ายอยู่แล้วขายได้แบบสบายๆนะคะเพราะว่าสภาพเขาดีนะคะลูกค้า สภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
พอลิสเตอร์
พอลิสเตอร์แบบใส่แบบ สบายๆลูกค้าใส่ได้ทุกวันนะคะ สกรีนแน่นลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยเนี่ยตัวไหนมีสกรีนสกรีนยังแน่นอยู่เลยเห็นไหมคะเบอร์คับบี้ สีพื้นก็มีนะคะ อุ้ย Timberland ปะ Timberland ไหนขอดู อันนี้ Timberland ค่ะ ปัก Timberland ตรงนี้นะคะ เห็นไหม แบรนด์มีให้ลุ้นนะลูกค้า กระสอบไม่ผ่านการคัดเหมือนเดิม ใครขายเสื้อยืดแขนยาวจัดได้เลย อุ้ย โอนาวีสีสวยเลยตัวนี้ ผ้าสะอาดนะคะลูกค้าดูได้เลยเนี่ยผ้าค่อนข้างสะอาดเลย โอ้โหโปโลค่ะ โปโลงานปักค่ะ นี่ โปโลปักนะคะ ใครรับได้ทุกตัวนะจ๊ะ 3,300 เท่านั้น อุ้ยแขนต่ออีกแล้ว ดูข้างหลังดิวันข้างหลังสกรีนเหรอ โอ้หล่อเลย อุ้ยดูดิตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยพี่เอ เนี่ยอุ้ย ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะสติกเกอร์ยังอยู่เลยสวยเหมือนคนรีวิว โอ้ยถ้าสวยเหมือนคนรีวิวลูกค้าจะไม่ซื้อเนี่ย สวยสวยเหมือนคนขายต้องบอกอย่างนี้นะคะ 3,300 ลูกค้าไม่แพงนะตอนนี้เสื้อยืดแขนยาวแบบ หายากมากเลยนะไม่มีของเลยลูกค้า ตู้แบบบางตู้มาแค่ไม่กี่ลูกเอง ไม่ได้รีวิวเลยเห็นไหมเราไม่ได้รีวิวกันเลยอ่ะเสื้อยืดแขนยาวไม่มีของนะคะอันนี้มาเมื่อวานนะของมาลงเมื่อวานนะคะ เลยรีวิวให้เลยบางคนแบบถามหานะคะ บางตัวป้ายห้อยอยู่เลยนะลูกค้า ใครชอบผ้าสะอาดแล้วก็ไซส์กำลังดีนะคะเล่นรุ่นนี้ได้ไซส์แบบไม่โอเวอร์ โอ้ย อะไรวะ 3,300ไม่แพงนะคะได้ประมาณ170 180นะคะประมาณนั้นเลยลูกค้าผ้าไม่หนามากโอ้ยดูป้ายห้อย เนี่ยยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ ตอนนี้เหลือป้ายเดียวเลยคุณพี่หนูหินไม่มีของเลยค่ะตู้ไม่ลงเลย ตู้ที่แล้วอ่ะ ป้ายอื่นมาก็ได้มาแค่ ไม่ถึง10ลูกเลยพี่ หมดไปแล้วนะอุ้ยดูดิสกรีนสวยตัวนี้ ช่วงนี้ไม่มีของเข้าเลยพี่นี่หนูหาของให้ลูกค้านะเมื่อวานก็แบบได้ป้ายเนี้ยมานะคะ แต่ป้ายเนี้ยก็มีลูกค้าประจำ สั่งตลอดอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าแบบบางคนที่ชอบแบบ ไซส์แบบไม่ใหญ่มากนะคะ สวยนะ สีสดเลย
เอา
3,300เท่านั้นนะ ไม่รู้จะมีการปรับราคากันอีกหรือเปล่านะพี่เสื้อยืด ช่วงนี้นะคะโอ้ยน่ารักจัง โปโลอีกแล้วค่ะ โอ้ไนกี้ตัวนี้นะคะ ไนกี้ก็มีโอ้หลายตัวแล้วนะเนี่ยแขนสามส่วนแขนต่ออย่างเงี้ยพี่กระสอบเป็นหมื่นเลยนะถ้าแขนแบบนี้ล้วนๆแล้วก็หาไม่ได้ด้วยนะคะอันนี้คือเราเจอในกระสอบเราสามารถคัดแยกขายทำกำไร ได้มากกว่าตัวอื่นเขานะ มีให้ลุ้นทุกลูกนะคะใครไม่อยากลุ้นรับรีวิวได้ใครจะลุ้นเองรับกระสอบใหม่เนี่ยดูดิ แขนต่อดูดิพี่เอแขนต่อสวยๆเลย ผ้ายังสดสะอาดอยู่เลยลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะ โอนาวี ผ้าดีค่ะสีแบบสีพื้นก็คือแบบ ผ้านิ่มนะคะลูกค้า ใส่ได้ตลอดนะคะใส่แบบ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดนะลูกค้า สภาพค่อนข้างดีเลยรุ่นนี้ ใครชอบสภาพอะเล่นได้นะคะชอบสภาพชอบไซส์กำลังดีอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ จัดรุ่นนี้กันได้ ป้ายห้อยอีกแล้วนะคะบางตัวยังไม่ได้ใส่เลยลูกค้า เนี่ยสีสดเลยนะ ขนาดแสงแดดจ้าๆนะเนี่ย ไซส์เอเชียพี่รุ่นนี้ไซส์ไม่ออกโอเวอร์นะคะ ขายง่ายนะคะ ใครจะสั่งของสั่งกันได้เลยนะเดี๋ยวรอบส่งวันนี้ช่วงบ่ายเหมือนเดิมนะคะ โอ้ตัวนี้ดิ มีที่แขนด้วย กระสอบหนึ่งได้ประมาณ170ตัว180ตัวอยู่ประมาณนี้ลูกค้า107 108อยู่ประมาณนี้นะคะ บวกลบนิดนึง ต้นทุนก็ไม่ถึง20 บาทนะพี่ เสื้อยืดเบอร์1หมดแล้วพี่ ลูกค้าเหมาไปหมดแล้วเสื้อยืดเบอร์1เดี๋ยวรอของมาลงเพิ่มหนูจะแจ้งอีกทีนะสำหรับเสื้อยืดเบอร์1นะคะเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นตอนนี้เหลือเบอร์2กับเบอร์3นะพี่เบอร์1หมดแล้วนะคะ ใครรับลูกนี้นะคะอุ้ยทอมมี่ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยได้ทุกตัวทอมมี่ปักค่ะ990หมดแล้วเธอหมดแล้ว หมดแล้วจ้า <coughs> เนี่ยพี่สีพื้นก็คือแบบสีสดอะ ใน NY ฟังเลยพี่ แก๊ปค่ะตัวนี้แก๊ปโอ้แก๊ป big logo เลยค่ะ อุ้ยตัวนี้ก็สวย สกินสวยๆก็แยกทำราคาอันนี้แขนต่ออีกแล้วค่ะเห็นไหม โอ้งานดีลูกค้า โอ้โหดิสนีย์ลูกค้าตัวนี้ดิสนีย์แลนด์วางลงเลยดีไหมมันจะเห็นเป็นมิกกี้เมาส์เห็นปะ มิกกี้เมาส์ดิสนีย์นะคะลูกค้าเห็นปะ หัวผ้ามีให้ลุ้นนะคะบางกระสอบออกเยอะบางกระสอบออกน้อยนะคะลูกค้าแต่มีให้ลุ้นเพราะว่าไม่ได้ผ่านการคัดนะ แต่รุ่นนี้มันเป็นกระสอบที่แบบงานค่อนข้างสะอาดแวนค่ะตัวนี้ถึงลูกค้าจะไม่ได้หัวแต่ลูกค้าก็ได้สภาพแล้วกันอย่างเงี้ยพี่ รีวิวส่งฟรีพี่รีวิวส่งฟรีรับได้ แวนค่ะ อุ้ยสวยจัง เอาแยกให้หน่อยอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะสวยอ่ะเป็นแขนต่อด้วยมีแต่ตัวสวยๆ กางเกงเกาหลีเหลือ250ตัว เอี้ยมมันมีแต่รวมสั้นยาวนะพี่ พี่เอาไหมรวมสั้นยาวถ้าพี่เอาทักแชทมา เอี้ยมยีนนะคะ โอ้ยลูกค้า DC Big Logo แล้วเป็นแขนต่อด้วยพี่เอเอาแขนมาโชว์ดูดิ รับรีวิวได้เลยพี่ตามนั้นเลยอุ้ยอันนี้สวยมากพี่ดูดิ เป็นแขนต่อแล้วเป็นหัวลายแบบลายเดือดๆเลยหัวกะโหลก เดี๋ยวอันนั้นอะไรอ่ะพี่ โอ้โหดูดิ พอพี่คนนี้รับรีวิวปุ๊บออกสวยๆอีกเลย
แบทแมน
เนี่ย เป็นแบทแมนแต่ดูสกินเดือดมากเลยอ่ะ โอเคยินดีด้วยค่ะคุณพี่สวยๆเลย พี่ๆท่านอื่นได้กระสอบใหม่แล้วนะคะกระสอบรีวิวขายแล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ งานดีลูกค้า ขายไม่ขาดทุนอยู่แล้ว ใครจะสั่งเลยมีประมาณ20 ลูกได้อยู่นะ3,300จ้าราคาดี หัวผ้ามีโอ้ยสวยๆเลยอ่ะดูดิ เดี๋ยวถ่ายรูปหัวผ้าลง รีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะ โจ๊กเกอร์พี่ใช่ใช่พี่มันเป็นหน้าโจ๊กเกอร์อ่ะแต่แล้วสกรีนแน่นๆนะสกรีนแบบไม่แตกด้วยอ่ะเดือดเลยอ่ะ บอกแล้วว่าป้ายเนี้ยถ้าพี่ไม่ได้หัวพี่ได้สภาพอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างบางป้ายอ่ะพี่แบบ อาจจะได้หัวแต่สภาพไม่ได้ไงหางแบบหางไม่ได้หางขายไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เนี้ยหัวหางพี่ขายได้หมดนะ โอ้โหพี่อันนี้ อะไรวะเขาเรียกตัวอะไรวะเนี่ย หนูไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะหนูแบบไม่ใช่สายนี้ <laughs> เขาเรียกอะไรวะเนี่ย
ลิง
Gas Monkey เหรอ ดูดิ สวยๆเลยอ่ะ ยินดีกับพี่ที่ได้รีวิวนะแต่พี่ๆท่านอื่นสามารถสั่งลูกใหม่ได้หนูมีประมาณ20 ลูก มาเดี๋ยวหนูให้ดูว่าหนูได้อะไรบ้าง แยกเป็น2 กองเบนซ์ แยกเป็น2 กอง โอ้ โอ้ อะ เห็นวาง แยกแบบ เดี๋ยวก็เถิบไปสิ เออ วาง มีอะไรบ้างมีไนกี้เนี่ย ซีแล้วกัน ป้ายอยู่ไหนอ่ะ พี่ป้ายมา อ่ะ ขาเผื่อใครอยากได้ แก๊สมังกี้นั่นแหละพี่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ชัย คือหนูไม่ใช่สายนี้เลยอ่ะพี่หนูไม่ค่อยมีความรู้นะคะพี่ขออภัยด้วยจริงๆ อ่ะ นี่นะอันนี้ก็คือได้จากกระสอบนี้เปิดกันสดๆนะคะ ใครอยากเปิดลุ้นเองสั่งมานะลูกค้า เนี่ยอันนี้ก็สวยนะดูดิ อ่ะแคปหน้าจอนะป้ายนี้นะลูกค้า ป้ายขาวดูไบนะคะใครสนใจแคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยขอบคุณค่ะ